มาคุณนายเหมียวอ่ะ อ่ะกินเลยลูกกินเลย กินซะ ครูอู คุณนายเหมียวยอมกินอาหารเม็ดแล้วจ้า เก่งเก่ง เขียนก๊อบก๊อบ ที่แรกนะ เนี่ย ถาดข้าวที่เตรียมไว้ให้หมา มันก็มากิน กินแบบปลาทูหัวปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็แบบทิ้งข้าวไว้หมามากินต่ออันนี้แล้วปะเนี่ย เออกินซะลูกกินซะ กินซะแล้ว เออกินซะ โอ้หิวเหรอ เมื่อเช้าให้ปลาทูไปตัวหนึ่งแต่กลางวันกินของเออ ทำไมมีเลือดออก เออทำไมมีเลือดออกที่ก้นล่ะจะคลอดแล้วบ่ฮะ ดูดูท้องมัน ท้องใหญ่มาก เออไม่ยอมไปอยู่ในตะกร้าที่แบบเตรียมไว้ให้มันคลอดเด้ มันไปซ่อนอยู่คอกไก่นู่นน่ะบัดทีนี้ อย่าบอกเด้อว่าจะเอาลูกไปเอ็นไว้ในโพรงอยู่ในคอกไก่ ให้กินซะลูกกินซะ อืมกินซะถ้ามันหมดแล้วแม่เทให้ใหม่ แม่ไม่อยากเทให้เยอะแม่กลัว อีนางดำมันแย่งกินอีก เมื่อวานไล่กวาดกันเด้อพี่น้องเอ้ยนางดำมา นางดำไล่เหมียวเอากินกิน ไม่ต้องตกใจ